อะไรนะ
พี่ขอคิดหน่อยเดีย
ละเมอเยสอะที่เคยอยู่แคนเนี่ย
พี่ขออักหน่อยเดีย
มา
ไอเอส
เอาอักนี้บ้าง โอเคไปละ
มาดิพี่นัทโอ้ไม่มีใครมาช่วยเลย
โล่งใจ
ขอบครับ
เฮ้ย ใครไม่ช่วยออกกันแน่วะเนี่ย
สองบ้านเลยวะ
โอ้ยตกใจซ้ายมือมีครับ
ระวังถัง
ใครเข้าเอซ้ายมือมี
นี่
โอ้ยออกเอาจริงละ
ดูผม
เออดิ
ตายหนึ่ง
เฮ้ยจริงๆดิมันแคนเวลสี่นะ
ทะลุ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 ระวัง
มันแคนเวลสี่นะ
ดีดีเออใช่มันแค่7 คนเอง
ของเล่นแบบของขึ้น
มาแล้ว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  หลัง
พี่น้าต้องจะเล่นแบบของขึ้น
พยาค่ะ
ของขึ้นของขึ้นเฮ้ยของขึ้นแล้ว
เข้าห้องกลางไป
พี่ให้ผมบอกอีสานให้ฟังไหม หัวร้อนผมพูดเลยนะผมพูด
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บหนักพี่นัทระเบิด ทางเขียวทางเขียวพี่นัททางเขียว
เฮ้ย เชื่อมมีเชื่อมมี ปาระเบิดปาระเบิด
นี้ไปฉลุ
วาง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 หนึ่งคนวางหนึ่งคน เดี๋ยววางเองก็ได้
วางไหนพี่วางไหน
เอเอเออยู่เอมันอยู่เอ
ดูเอต้องเอ
เอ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 
หน้าเอมี
พี่นัทเอพี่นัทไป
ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ตรงข้ามอ่ะตรงวางระเบิดเออ่ะ
พี่ทำไมแขนเราเยอะเลย
นั่นแหละพี่
เต็มห้องเลย โคตรโหดเลยแขนเราอะ
ยาวหนึ่งยาวหนึ่งยาวยาวยาว ที่รถที่รถยาวอ่ะ
เอา
ผมขอเฝ้าระเบิด
ยาวตายยาวตาย
นี่ชนะ อุ้ยเน็ตอยู่ที่หนึ่งว่ะ
พี่เนทที่หนึ่งอ่ะพี่อัดโอ้ย
อะไรโดนไม่ทำคิว
ไม่ทันเมื่อกี้
พี่โดนที่โหลอ่ะโหย
เออสาด
ไอ้ออกมาด่าแล้วเนี่ย
มี เฮ้ยพี่อัดมีพี่อัด
โอเคโอเคถอยถอยถ ถอยถอยถอย
ขอไปขอบคุณเฟซอย่างเนี้ย
ไปบียาวไป
หลุมหลุมพี่ใต้ถุน
น้องแม่งดื้ออ่ะ
อย่างคอที่บอกให้เขาไปรับบอก
อุ้ยเหี้ย นัดเดียวตายอ่ะโอ้โหซองเหี้ยอะไรวะ
อยู่บีอยู่บีอยู่บี
อ๋องแทนโดนแล้วนะ วางเอแล้วถอยถอยไปถอยมาถอย มา
Bomb has been planted.
โดนดูเชื่อมโดนดูเชื่อมโดน
ที่หนึ่งคนพี่
ดูเชื่อมหนึ่งดูเชื่อมดูเชื่อม
ผมถูกผมยิงมาในช็อตแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสอง
โอ้หนึ่ง โผล่มาจากไหนนั่น
มันวางเอเฮ้ยเร็ว
เรียกออกว่ามันเลยเหรอ
ออกแล้ว
เรียกออกว่ามันเลย
โอ้โหเก็บสองหมด
ออกแล้วอ่ะ
มีปัญหาปะล่ะ ดีพอ
ออกข้างหลังออกมันเข้าไปแล้ว
อุ้ยถอยถอยถอยพี่ก๊อตพี่ก๊อตถอยพี่ก๊อต
ได้
เฮ้ยมัน
แล้ว ปาระเบิดสุดอยู่แล้ววิ่งเข้าหลังเลย
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไป
โหทำไมไม่เข้าพร้อมกันอ่ะอ๋อง
เข้าก่อนทำไมล่ะ
หลบไม่ทัน
หลังเอหลังเอหลังเอหนึ่ง หลังเอหนึ่งยาวหนึ่งพี่นัดบริเวณหลุมอ่ะ
3 ต่อ 3ครับ
พี่นัทมันอยู่หลัง
พี่นัท
ของเก็บไม่ได้หรอ
โอ้ยเจ็บแล้ว
เจ็บหนัก
พี่ก๊อต
หลังหลังหลังรถหลัง
ก๊อตระวังเชื่อมมายิงหัวแตกนะดูเชื่อมด้วยดูแต่ แล้ว
บนหัวนั่งมา
พี่เคยเอาวิดีโอลง
ในห้องไม้เปล่า
YouTube ไหม
นี่เสียงมาเสียงมา
ในเอหนึ่งในเอหนึ่ง
โอ้
เหลือหก
โอ้ลูม
บอกแล้วไอ้เนี่ยเหลือหกออกยิงไปแล้วเจ็บเลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่
อองคุมเอกับพี่ไปอองไป
ไปดิปะ เอ๊ะพอยเอ๊ะพอย ดูสัญญาณด้วยพี่นัทอะ เฮ้ยเข้าพร้อมพี่นัทดิ
พี่ด้านหลังเอไปด้านหลังเอซ้าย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 
เออก็ดีพร้อมๆกันเลย
เจอแคนเวล2 พีบีอาร์พีบี มี2ขีดอยู่ด้วย
วาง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 เดี๋ยวคุมหน้าห้องไงออง
อุ้ยห้องไม้ห้องไม้ ห้องไม้ดิ โอ้โหหัวแตกเลย เฮ้ยตรงห้องกลางมีไหมเอ้ยห้องไม้ห้องไม้นั่นหน้าห้องไม้
โอ้ยโดนได้ไงวะข้างบนข้างบน เดินมีดว่ะ
นั้นเหมือนเดิมพี่นัท ออกไปเอง
พี่อัดยืมอักหน่อยดิ พี่อัด
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าใคร
โอ้ยสวยว่ะ
พี่พีอย่าเพิ่งเข้าแค่พีเหรอแค่พีอย่าเพิ่งเข้า แต่พี
ขึ้นบีดีพี่นัทอยู่บีแล้วอ่ะ
ในเยอะในเฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้ามีสองมีสอง
ไปบีเราไปบี
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยแตกเลยวะ
เออ
เอ้ย อีกหนึ่งเว้น หาแล้ว
พี่นัทไปเลยพี่นัทลุยลุย
ดูขวาก่อน
มันดันยาวมาแล้วเมื่อกี้
เอ๊ะพวก
พี่เนทเริ่มขึ้นพี่เนทรีบขึ้น
พี่นัทไปคุมไปผมเลือดน้อยแล้วพี่นัท
ทั้งสองฝั่งเลย
เอ้ย
อยู่ฐานบีตายหมดยัง
บันได
อุ้ย
โอ้ย
พี่นัท
คนเดียวอยู่ มันคนเดียว
<laughs> เล่นพิษ หน้าห้องแล้วหน้าห้องเก็บ <laughs>
เป็นไงเลือดน้อยก็เฟี้ยวได้
ตัวเดียวพี่อาจเราสี่สี่เท่ากัน
เลือดน้อยครับ
สลับสลับสลับ
เข้าไปอ่ะ
เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วลาก่อน